ครับวันนี้ ใส่ตักหนูครับ ทีมงาน วันนี้มาสามคนครับ รัตนาปลาเผาครับ เทียนเองไม่ ข้าวเหลาใส่ในกระสอบเลย อีกาเปิดได้หมด จริง
เก่งขนาดนั้นเลยนะ
โอ้สุดๆอะ หาอะไรทับไว้ดีๆโอเคครับผมไป ออกไม้กันครับวันนี้ ยังล้าอยู่เลยครับสองวันติดโอเคครับผม นี่ครับบ้านผมก็เป็นอย่างนี้ครับ นี่ครับเขาใส่หมดแล้วครับแต่ผมสไตล์บ้านผมก็จะผมก็จะใส่ตามเขาเนี่ยแหละครับ เนี่ยครับรอยถูกเขาครับ พันจนครับ ไม่เป็นไรครับมันใครมันมันครับ ตรงนี้ก็ถือว่าโอเคอยู่ครับ จริงไม่อยากถ่ายแล้วครับเพราะถ่ายที่ไรนี่ ไม่ค่อยหมานเลยครับโอเคครับผม ใส่ต่อก่อนครับ ควายเลี้ยงเต็มเต็มทุ่งนาครับ โอเคครับผมใส่เสร็จเรียบร้อยครับไปที่พักกันครับทีมงานมาหมดแล้วครับ เหนื่อยจัดเลยครับวันนี้ โอ้ ไม่ไหว ล้ามากครับ โอเคครับผม ผมได้เวลา ยามดักหนูแล้วครับทีมงานไปกันหมดแล้วครับ ทางนู้น ครับผม เดี๋ยวไปลุ้นกันครับว่าจะมีแต้มไหมครับค่ำคืนนี้ ไปกันครับผม let's go ครับดักล้มครับ โอ้ ยังใหญ่ครับ ตายหรือเปล่า โอ้ตายครับ โอ้ยังใหญ่ โอ้ โอ้ใหญ่มากครับ โอ้ โอ้โหเอาอยู่ครับนี่ถ้าไม่ใช่พังพรครับ ดูหางครับ ดูครับกับนิ้วชี้ผมนี่ โอ้โห โอเคครับผมเก็บก่อนครับ โอ้โหสุดกูดเลย พันครับโอ้โหพัน อย่างเยอะอะ โอ้ โห เป็นไรครับผม ถือว่าได้แต้มครับ โอ้อย่างใหญ่ พันเยอะครับพันครับ โอ้โหดูครับนี่ ป๊อด โห โอเคครับผมเก็บครับผม บงดีดลั่นครับนี่ ดักโยกครับ โดนแล้วครับบงดีดครับนี่ครับโดนแล้วครับ โอเคครับโอ้รุ่นนี้โอเคครับ เดี๋ยวเก็บก่อนครับผม สวยๆอยู่ครับ นี่ครับจุดกูดดูครับ แต้มที่สองครับ ใส่ยากมากเลยครับต้องเจอบวงดีดครับถึงจะเอาอยู่ บงดีดยังยังถูกตรงเอวมาเลยครับโอเคครับผมเก็บก่อนครับ อีกหนึ่งแต้มครับ โอเคครับผม โอเคครับผมมาถึงที่พักเรียบร้อยครับ ทีมงานยังดูไม่เสร็จครับ เราได้มาสองแต้มครับ ถือว่า โอเคครับ เดี๋ยวรอทีมงานมาครับ สองแต้มครับตัวใหญ่หนึ่งตัวเล็กหนึ่งครับ เรามาดูผลงานทีมงานครับโอเคครับผม
โอเคครับผม เช้าแล้วครับผม ขึ้นไฟอีกนิดนึงครับ ทีมงาน ออกไปแล้วครับ ยังอยู่ในเต็นท์อีกหนึ่ง โอเคครับผม ไปรุ่นกันครับเช้านี้ อากาศค่อนข้างเย็นเลยครับ น้ำค้างครับ ลงหญ้าเต็มเลยครับ ดูจุดแรกกันครับผม โอ้ยไกลรถ มีลุ้นบ้างไหม โอเคครับยังไม่มีลุ้นครับ ถ้ามีแต้มยังไงเดี๋ยวถ่ายรับชมนะครับผมคิดว่าไม่โดนครับ โดนครับ ก็ว่าอยู่ทำไมมันตึงๆ โอเคครับผม แต้มแรกแข่งหมางครับเช้านี้ หนูครัวครับ ฝั่ง ฝั่งทางนี้ว่าได้ใส่ไหมเนาะ ต้องไปเดินเช็คดูครับโอเคครับผม เก็บแต้มแรกก่อนครับผม นี่ครับ
โอเคครับผมเรียบร้อย
ดักลมครับ จะบอกว่าขาด เฮ้ย ขาดแล้วหลุด อ้าวหลุด มันดิ้นยังไงหลุดครับเนี่ย โอ้ ถูกหางมันบอก หลุดเฉย เนี่ย อืม รอยกัดหญ้าอยู่นั่น
โอเคครับผมไม่เป็นไรครับ ข้างข้างหน้าครับ ดักลมครับ ยับแล้วครับโอ้โหโอ้ โหใสสวยครับ ใสสวยเลย โอเคครับผม เดี๋ยวเก็บก่อนนะเดี๋ยวเก็บก่อนนะครับผม ทางกล้องแป๊บนึงครับผมนะครับจุดกูดเลยครับ ดำๆนั่นแหละครับ มาแล้วครับแต้มที่สองครับอย่างสวยเลยครับไซส์นี้ ไซส์ใหญ่เลยครับผมดูครับ จุดกูดแล้วครับเท่าไซส์ที่ตายเมื่อคืนเลยครับ ใส่ถุงเรียบร้อยครับ สุดยอดครับผมมันมาครับ โอ้เช้ามาก็โดนอีกครับ นี่ครับ เมื่อคืนถูกตัวใหญ่ครับที่ตายเมื่อคืนครับตรงนี้ครับ เช้ามาครับ ถูกไซส์น้อยครับตรงนี้ครับ โอ้ ยอดเลยครับ ไม่ผิดหวังครับที่มาใส่ต่อครับ โอเคครับผมเก็บ แป๊บนึง โอเคครับผม เรียบร้อยครับหมานอีกแล้ว มาอีกแต้มครับนี่ครับ มาอีกแต้มแล้วครับหมานครับผม สวยๆครับกลางๆครับใส่กลางๆครับ ทางครับสุดยอดครับ ดูทางตรงนี้ครับ อุ้ย คิดว่าหนูน้อย น่าจะหนูน้อยแหละครับ กัดกับดักเต็มไปหมดเลยครับ โอเคครับผมจัดเก็บก่อนครับ มาแล้วครับมาแล้ว นี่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  มาแล้ว มาอีกแล้ว โดนจนได้โดนจนได้ โดนจนได้ ปวดตับเลยครับ อ้วนมากอ้วนมาก ใส่ถุงหมานครับผม แถวครับผมเช้านี้ ถือว่าหมานมากครับผม คันข้างหน้าครับ คันขยับครับ นั่นครับนั่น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  เอาแล้ว โดน โดนครับโดน นี่ครับต้องแตงต้องแตงแล้วครับ สวยๆอยู่ครับหนู โอ้โอเค แต้มที่สองที่เท่าไหร่ไม่รู้ครับ เพิ่มมาอีกแต้มหนึ่งครับ โอเคครับจัดเก็บก่อนครับผม นี่ตัวหนูครับ จี๊ดเดียว โอเคครับผมจัดเก็บก่อนครับ โอเคครับผมเรียบร้อย ถัดมาจากคันคันนู้นครับดูครับ โดนอีกแล้วครับ โอ้ยลูกหนูพันหนูครับ นี่ครับ โดนแล้วครับจุดกูดครับ โน่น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 มันโน่นมัน โอเคครับผม โอ้เช้านี้หมานสุดๆเลยครับผม แป๊บหนึ่งครับผม โอเคครับผม ใส่ถุงหมาเรียบร้อยครับ โอ้หมาจริงๆครับเช้านี้ บวงดีดทำงานอีกแล้วครับนี่ อีกหนึ่งแต้มครับโอ้ยแจ๋ว อือหือ ปลดกันมือมันละวิงเลยครับวันนี้ ไปดูคันนี้ก่อน โอ้หมานสุดๆเลยวันนี้ คันนี้ยังไง โอ้ หลุดครับ ดูครับมันชนครับ มันเข้าคอแล้วครับจะมันถอยคืนครับ กำลังจะพันนะ ไม่เป็นไรครับ โอ้หมานจริงครับเช้านี้ คันนี้เมื่อคืนก็ถูกครับถูกตรงนี้นี่ ผมยกมาใส่ ย้ายมาใส่ฝั่งนี้ครับ โอ้ย โอเคครับผม เก็บครับผม โอเคครับจัดใส่ถุงมาเรียบร้อยครับ โอเคครับผมถึงที่พักเรียบร้อยเรียบร้อยครับ ทีมงานน่าจะถูก เยอะเหมือนกันครับเห็นยืนถอดหนูอยู่ อยู่นู้นแหละครับ ไกลๆนั่นแหละครับ นั่นนั่นนั่น โอเคครับผม เดี๋ยวไปสรุปกันที่บ้านนะครับผลงานครับ ถือว่าหมานเลยครับตอนเช้านี่โอ้สุดยอดครับ ดูครับ กับเมื่อคืนอีก ตัวใหญ่ครับ มันจะคล่องครับ นี่ครับโอ้ย อันนี้อีกสองครับ เช้าไม่รู้เท่าไหร่ครับ โอเคครับผม สรุปผลงานกันที่บ้านครับ รอทีมงานกลับมาครับ ของทีมงานครับ โอ้โห เออว่ะเกือบยี่สิบตัว
ยี่สิบกว่าเลย
อืม
แต่พวกถูกตรงสระใส่สวยหน่อย
สูสีกันนะครับ โอ้โห
พวกนี้ถูกตรงสระเลย
อืม
ใช้นี่แหละประมาณหกเจ็ดตัวมั้ง
คุ้มครับวันนี้ พักยาวถูกแล้วพักยาวสักสองอาทิตย์หนึ่งอาทิตย์ โอ้โห สุดยอดโอเคครับผม
ที่พี่ ที่ตรงที่พี่เขาใส่แม่งยังสวยเลย
นี่ครับผลงานรวมครับ สิบ